โอเค test เสียงเรียบร้อย โอเคครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเองนะครับบอยพิงนะฮะบอยพิงคนเดิมที่ หายไปนานนะ หายไปเป็นเดือนเลยมั้ง น่าจะ ล่าสุดเมื่อ4 เดือนที่แล้วนะที่ผมโผล่ออกมา แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาบอกสาเหตุว่าผมหายไปไหนมานะฮะ คืออย่างแรกเลยนั่นก็คือ เรื่องงานนะ ใช่ฮะเรื่องงาน คือที่บ้านผมมีงานค่อนข้างที่จะหนักมาก โอ้ย เสียงรถเจ็ดแม่เอ้ย โอเค มาต่อ เอาดูมันทำ โอเค ก็คือผมมีปัญหาด้านงานด้วยทุกคน คืองานมันเป็นงานเร่งงานเนี้ยมันต้อง โอเค งานเนี้ยมันเป็นงานที่เร่งทำนะทุกคนนะ โอเค ไม่ต้องสนใจเสียงรถนะ ฟังผมพูดต่อไป คืองานนี้มันเป็นงานเร่งนะ เป็นงานที่ผมทำกับพ่อ มันเป็นงานสวน ซึ่งงานสวนมันต้องเฝ้าตลอดเวลา มันต้องดูตลอดเวลาไง แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่มีเวลามานั่งทำคลิป แล้วก็ไอ้โพสต์หลายๆโพสต์ที่ผมเคยพิมพ์ว่าผมจะกลับไปทำก็คือหลายรอบมากที่ผมพิมพ์ไว้ ก็คือตอนนั้นน่ะ ผมนึกว่าผมจะได้กลับไปทำแล้วไง เพราะว่างานมันก็คลี่คลายแล้วนึกว่าคลี่คลายมันคืองานมันก็คลี่คลายเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็นึกว่าแบบจะได้กลับไปทำ YouTube ต่อแล้ว แต่อยู่ๆงานมันก็เข้ามาอีกทุกคน ก็นั่นแหละ พองานเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ไปทำคลิปไม่ได้ ก็ต้องทำงานต่อเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องฐานะการงานการเงินนี่คือค่อนข้างยุ่งยากฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปไปหลายวันเลย ต้องไปทำงานนู่นทำงานนี่อะไรแบบนี้ย้ายไปย้ายมาอีก แล้วก็ปัญหาต่างๆมากมายที่ทับถมเข้ามา โอเค นี่ก็จะไม่มีอะไรมาก แล้วก็เนี่ยหลังๆนี้ผมก็จะเริ่มอัพคลิปบ่อยขึ้นแล้วนะ เพราะว่าผมก็เริ่มมีเวลาว่างแล้วก็ มาทำคลิปได้ ทำคลิปได้แบบตามปกติเลย แต่หลังๆอาจจะดูแบบแปลกๆนะทุกคน คลิปผมอาจจะดูแปลกๆหน่อย เพราะว่า ผมยังใช้โทรศัพท์ไม่ได้ ใช้โทรศัพท์อัดคลิปไม่ได้นะ เลยส่งเป็นภาพนิ่งๆไปก่อนนะ ดูนิ่งไปก่อนนะ นาฬิกาหยุดเวลาฮะ เพราะว่า น่าจะได้แบบทำในโทรศัพท์น่าจะอีก เดือนหนึ่งอ่ะทุกคน ไม่ก็สิ้นปีใหม่นี้ก็ทำผ่านโทรศัพท์แล้วทุกคนก็ได้ทำคลิปแล้ว อันนี้ก็จะส่งเป็นรูปไปแทนไปก่อนนะฮะ ส่วนลิงก์อะไรก็จะแจกใต้คลิปนะทุกคนนะ เป็นลิงก์ปกติหมดเลย แล้วผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบ ไวขึ้น แล้วก็วันหนึ่งอ่ะผมจะอัพแบบอัพ1คลิปถึง2คลิปนะวันหนึ่งอ่ะ เราก็จะอัพทุกๆวันนะ แต่ว่าผมจะหยุดอัพคลิปทุกๆวันพฤหัสกับวันศุกร์นะ รถอีกแล้ว โอเค ผมจะอัพคลิปผมจะไม่อัพคลิปทุกวันพฤหัสถึงศุกร์นะ เอ้ยวันพฤหัสกับวันศุกร์ไม่ใช่ถึงศุกร์ พฤหัสกับศุกร์เท่านั้นนะที่ผมจะไม่อัพคลิป เพราะว่าเวลานั้นน่าจะเป็นเวลาพักผมอะผมก็ ต้องให้เวลาพักกับตัวเองบ้าง ผมก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคำว่าก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับทุกคน ไม่รู้เป็นไรนะ ติดกับไอ้คำว่าก็เนี่ยก็เนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเท่านี้แหละทุกคนก็ติดตามกันด้วยนะครับ